เจ้าของบ้านคิดว่าคงจะได้ 80 เลิฟ <laughs> และพี่ๆ 9 ท่านเลยค่ะและน้องๆล่ะ คิดว่าจะได้เท่าไหร่เอามาลุ้นด้วยกันนะคะ มาลุ้นด้วยกัน มองกันที่ใจสวัสดีครับนะคะ พ่อน้องบอลนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่มองกันที่ใจนะคะ ชอบชื่อนี้มากนะคะ เพราะว่า <clears throat> มองยังไงก็คงไม่เห็น <laughs> มองกันที่ใจมองยังไงก็คงไม่เห็นนะคะ ถ้ามองที่หน้าตานี้เข้ามาเจอเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลยโอ้ยเจ้าบ้านคือเป็นแนวนี้เนาะมื้อนี้เนาะนางร้ายเจแปนนะคะ สวัสดีนะคะ เอาพี่ๆได้66เลิฟเลยนะคะอ้าว บึ่งคาดว่าจะได้70 70หรือว่าประมาณ80เนาะ โอ้ยขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ รู้แล้วว่าใคร ถ้าไม่ปรากฏตัวนี้รู้เลย แต่ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่ เข้ามากดไลค์ให้หวึง BK Channel นะคะ ขอบคุณมากนะคะ โอ้ยค่ำคืนนี้คือเป็นค่ำคืนที่ได้แบบ กดไลค์เยอะมากนะคะทุกคนสงสัยเป็นนำกระโปรงตัวนี้หรือเปล่า วันพรุ่งนี้จะใส่มาอีกนะคะ <laughs> ไม่ซักแล้ว <laughs> วันพรุ่งนี้เนี่ยใส่มาแล้วแว่นตาตัวเดิม <laughs> ไม่ต้องมอง <laughs> หลับตา ตอนนี้พี่ก็หลับตาอยู่นะ <laughs> เออ เออพ่อน้องบอลก็หัวเราะตอนนี้พี่ก็หลับตาอยู่นะ เห็นไหมไม่มีใครเห็นนะขอบอก แต่บึงนี้เห็นแบบมองทะลุจอเลยนะเนี่ย <laughs> ตอนนี้ก็หลับตาแล้วก็พูดไปด้วยนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยไลฟ์หน้าต้องเต้นน้องหวึงใช่ไหมอืม วันพรุ่งนี้จะไม่ซักชุดนี้นะคะทุกคน <laughs> จะใส่ชุดนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็แว่นตาตัวเดิมนะ อืม เพราะว่าได้นะ ได้ตั้ง60เลิฟนะคะทุกคน โอ้ย ถ้ารู้อย่างนี้นะใส่แว่นตาตั้งนานแล้วขึ้นมาไลฟ์สดไลฟ์ไหนก็จะใส่แว่นตานะ <laughs> สู้ๆๆนะคะ มองกันที่ใจบอกว่าแล้วสู้ๆๆนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมองกันที่ใจนะ โอ้ยได้67แล้วนะคะทุกคน จะได้70ไหม นี่คือเป้าหมาย <laughs> เป้าหมายว่าเราจะได้70ไหมนะคะ อืม ได้ลายเป็น <coughs> ได้ลายเป็น สายอยู่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เห็นไหม ได้ 67 นะ คงจะหยุดตรงนี้มั้ง <coughs> คุณคะ 67 <laughs> โอ้โฮ จักไปว่ามาเติมให้เด้อพี่น้อง คุณคะ 67 จะไปต่อหรือพอแค่นี้ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ รู้แล้วว่าเป็นใคร <laughs> เออ ขอบคุณมากนะคะที่มาเติมเต็มกำลังใจให้หวึง BK Channel ว้าย สุดท้ายนะคะ สุดท้ายก็เป็น <laughs> เออ ยายบุญก็หัวเราะ เอาแบบแม่ใช่ไหม เอาแบบแม่บุญนะ ใส่แว่นแล้วก็มีหมวกด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ สุดท้ายก็ออกมาโชว์ตัวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ได้ขึ้นร้องเพลงนะคะวันนี้ โอ๊ย อายเลยนะ อาย อาย KFC <laughs> อาย KFC ทุกท่านเลยนะวันเนี้ย ต้องกราบขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณมากนะคะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจหวึง BK Channel แล้วก็เติมเต็มกำลังใจให้ที่หลังบ้านนะคะ ไม่ยอมโชว์ตัวนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ โอ๊ย ร้องเพลงไปก็เห็นไลก์ขึ้นเนาะ อ้าว ทำไมมันขึ้นวะ <laughs> เมื่อวานได้แค่ 15 ไลก์นะคะทุกคน แต่วันนี้ได้ 67 ไลก์ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่เกาะนะคะ ขอบคุณทุกๆเกาะนะคะที่เข้ามาเติมเต็มกำลังใจให้หวึง BK Channel นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณ เดี๋ยวจะร้องเพลงเป็นเพลงสุดท้ายนะคะ สุดท้ายแล้วก็ได้ 1 ชั่วโมงเต็มนะคะทุกคน <laughs> สุดท้ายแล้วก็ได้ 1 ชั่วโมงเต็มนะคะ ต้องขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจหวึง BK Channel นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามากดเลิฟ กดไลค์ กด Subscribe ให้